เอ้ยสุดยอดนะครับผม สุดยอด
ว้าวแซ่บบ่
อืม อืมก็สุดยอดเนาะอืม
ฮะ
อืม อืม
เจียวเพีย
อาหารแบบบ้านๆห้อง อืม
แม่แซ่มามา
อืม
อีแม่มาไหมแม่
อืม สุดยอดเนาะ
คมบ่
ของหวาน
ผมเหรอ
อืมไปมีด้วย ของหวาน
หาพันอีกแล้ววันนี้
อืม
ผมตายบ่เอาเรื่อง
ถูกต้อง
ไม่อย่างระบาด
ห้าพันดิ
อืม
ห้าพันหนึ่ง
หามันเฮาดีจะใจ ลาบงัว มามา พี่น้อง แซ่บกัน อืม อืม อืม
โอ้
อืม
บอกพริก
อืม
เพื่อนเผ็ดบ่
ก็กินน้ำเผ็ดละมันแซ่บมันจวด
มันมันต้องจวด
อืม อืม เดี๋ยวกัน อืม
จุ
สุดยอด
เอาหากินแล้วก็กินผลไม้เอา
อืม
โอ้ยไม่อย่างระบาดนี่
พี่น้องออมครับ
อืม
ครับน้อง
อืม
อะไรลูก